มีที่ไหนเนี่ยอ่ะเอาทำไมมันมืดเหมือนเดิมวะ เจ็ดโมงพี่มืดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เจ็ดโมงสองนาที เลิกงามยามดีอ่ะเดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ไม่สามารถใช้ตัวคลิกเมาส์ได้นี่หว่า อ๋อเดินหน้าถอยหลังอ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่า โอเค อ๋อนี่เล่นไปแล้ว อ่าตัว เอ โอ้ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า ไม่ยากเท่า ไหร่ เออใส่อย่างเดียวเลยใส่อย่างเดียวเลยนี่นี่ใส่อย่างเดียวเลยนี่นี่ใส่เลยใส่ไปเลยมีรถขุดเปล่าวะ มีรถขุดหรือเปล่ามีรถขุดหรือเปล่า เออ มีรถขุดไหมมีรถขุดไหมผมอยาก ใช้รถขุดแยกเนี่ย ตามจริงมันผิดนะเนี่ยไอ้นี่มันต้องเข้าต้อง